คือเวลาที่ดาวไปกระจุกตัวในเรือนที่เจ็ดของคุณ partner หุ้นส่วนศัตรูเปิดเผย ความรักคู่ครองนะคะ เวลามันเดินถอยหลังเนี่ย คนเก่าๆอ่ะวนเรียงหน้ากันมา next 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 นะคะ ไม่หยุดหย่อนเลยนะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ก็เลือกให้ดีแล้วกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาถึงในส่วนของชาวกรกฎนะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ช่องนี้เป็นการดูแบบตะวันตกนะคะ Western Astrology ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนจนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยต้องบอกว่าการจัดเรียงตัวเรียงวันนะจะไม่เหมือนกับศาสตร์ไทยนะคะ แจงพูดของเดือนพฤษภาคม แต่จะดูที่ดาวอาทิตย์มันเคลื่อนย้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยแจงจะเริ่มตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายน ที่ดาวอาทิตย์เคลื่อนย้ายเข้าสู่พฤษภพฤษภาคมนะคะ โอเค ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาเมษายนนะคะ ขอโทษทีค่ะ เมษายนเนี่ยดาวอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพฤษภนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเรือนที่ สิบเอ็ด ของคุณนะคะ แจงต้องบอกว่าตัวคุณนะคะจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของเพื่อนฝูง connection การทำงานเป็นทีม หรือการที่คุณนะคะวางแผนระยะไกล long term goal นะ หรือบางคนอาจจะมีการลงทุนอะไรที่แบบเป็นเงินปันผลขนาดใหญ่แบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ มันมีหลายเรื่องเกิดขึ้นในเรือนนี้มากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะมีการสังสรรค์เจอเพื่อนมากขึ้น หรือถึงไม่ได้เจอคุณมีโอกาสที่ต้องติดต่อแบบพูดคุย ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง connection ทำงานเป็นทีมจังหวะนี้คือดีมากนะคะ เข้าใจว่าเหมือนบางคนคุยกลุ่มไลน์เนี่ยคุณมีโอกาสคุยคุยคุยปรึกษาหารือกันแบบเนี้ยค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะก็มีนิวมูนเกิดขึ้น บางคนมีโอกาสในการรู้จักคนใหม่ๆ กลุ่มสังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ ตั้งเป้าหมายชีวิตได้ว่าเฮ้ยฉันจะไปทิศทางไหน ที่บอกไปเคยใครฟังตามคลิปแจงเนี่ยค่ะ จะบอกว่าคนเราเนี่ยอนาคตเราก็อยู่กับคนที่เรารู้จักเนาะห้าคน สิบ คน หรือคนที่อยู่ข้างๆเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณมีการวางเป้าหมายที่ใหม่เกิดขึ้นได้ เพราะคนที่อยู่ข้างๆคุณเนี่ยค่ะมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ อันนี้ก็ลองดูนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนจุดมุ่งหมายใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ห้า เมษายนนะคะ พลูโต retrograde นะคะ พลูโตเนี่ยเขาจะอยู่ในเรือน หนึ่ง สอง ในเรือนตรงข้ามของคุณนะคะ คือปีนี้ทั้งปีอะเรื่องคู่คุณจะชัดมาก ไม่แน่ใจว่าจะมาดูย้อนหลังหรือเปล่านะ พี่ที่สนิทของแจงนะคะ รวมไปถึงน้องนักเรียนหลายๆคนนะคะ คือเวลาที่ดาวไปกระจุกตัวในเรือนที่เจ็ดของคุณ partner หุ้นส่วนศัตรูเปิดเผย ความรักคู่ครองนะคะ เวลามันเดินถอยหลังเนี่ย คนเก่าๆอ่ะวนเรียงหน้ากันมา next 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 นะคะ ไม่หยุดหย่อนเลยนะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ก็เลือกให้ดีแล้วกัน ถ้าช่วงที่เสาอ่ะเข้ามาแล้วเขาทำลายล้าง เขาทำให้คนพวกนี้หายจากคุณไป ตอนนี้เวลาที่เสาเดินถอยหลัง เหมือนเวลาที่ดาวอะไรก็แล้วแต่เดินถอยหลังอะค่ะ ภาษาอังกฤษเขาบอกว่าให้ใช้คำว่า re reconcile rethink reunion อะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องแบบกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งทำนองนี้นะคะ เออ ก็ลองคิดพิจารณาดูให้ดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนดาวพุธก็เข้าสู่เรือนนี้นะ คุณมีความคิดปฏิสัมพันธ์พูดคุยค่อนข้างจะเยอะนะคะ กับกลุ่มเพื่อนนะคะ เพื่อนที่ทำงานที่ทำงานเดียวกันด้วยนะคะ <coughs> พอหลังจากนั้นนะคะ เจ็ด เมษ เจ็ด พฤษภาคมฟูลมูลเกิดขึ้น ในเรือน เกี่ยวข้องกับความรักนะคะ ก็เข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยค่ะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับความรัก การเริ่มต้นความรักใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ หรือเป็นลักษณะของการที่คุณ ใช้คำว่าไงอะ เริ่มต้นใหม่ มีคนเข้ามาจีบใหม่ๆ แต่ดูดูดีๆนิดนึงนะ เพราะว่าเรือนนี้มันเกี่ยวข้องกับ เอ่อ love affair นะคะ บางคนเนี่ย เฮ้ยมีคนเข้ามาจีบนะคะ ถ้าคุณไม่ได้คุยหลายคนเนี่ย คนที่เข้ามาหาคุณเขาก็อาจจะคุยหลายคนได้ ต้องระวังนิดนึง หรือบางคนเนี่ย ถ้าอยากจะมีบุตรบริวาร ก็มีโอกาสมีบุตรเกิดลูกตั้งครรภ์ได้นะคะ หลังจากพลูโตถอยหลังไปแล้วนะคะ ช้าๆนะคะ ตอนนี้นะ สิบเอ็ด พฤษภาคม ซาตูร์นดาวเสาร์ก็เดินถอยหลังอีกนะคะ นั่นแหละคนเก่า ลองดูใครเข้ามาบ้าง ลอง เอาง่ายๆนะของแจงเนี่ย คนที่ไม่คุยนานแล้วอะ เวลาดาวถอยหลังเนี่ยชอบกลับมาแบบ นานมากแล้วนะคะ กลับมากับ ตั้งแต่เรียนมาเนี่ย พอทำสถิติอะ พอดาวถอยหลังปั๊บ ใครกลับมา ใครหายจากฉันไปนานเนี่ย เขากลับมาทั้งนั้นนะ พอ สิบเอ็ด พฤษภาคมบอกไปแล้วนะ เมื่อกี้พุธ อ๋อ โอเค สิบเอ็ด พฤษภาคม พุธเข้าสู่เรือนที่ สิบสอง ของคุณนะคะ จังหวะนี้นะ บางคนคิดอะไรซับซ้อนนิดนึงนะ อยากจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ โซโซชิ่ง หาจิตวิญญาณนะ หรือบางคนเนี่ย ต้องบอกว่าตัวคุณเหมือนอยากจะไปอยู่คนเดียวเงียบๆ ปลีกวิเวก หรือว่าช่วงเวลานั้นเนี่ย มันยัง quarantine อยู่ คุณอาจจะแบบซึมเศร้า depress ได้ง่ายนะคะ ตรงนี้นะ ต้องพึงเฝ้าระวังตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ดาวอังคารก็เข้าสู่ในเรือนที่ เก้า ของคุณนะคะ มีโอกาสทำอะไรเกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์ค่อนข้างสูง งาน social media marketing นะ ทำออนไลน์ทำไปเลยนะ ดีมากๆนะคะ ช่วงเวลานี้นะ ต้องทำนะ มันไม่ใช่สิ่งที่ ใช้คำว่าควรจะทำ แต่ณปัจจุบันนี้อะไรที่มันออนไลน์เนี่ยจำเป็นต้องทำแล้วนะคะ แล้วก็พอ สิบสาม พฤษภาคม พฤษภาคม ศุกร์ถอยหลังนะ ศุกร์ถอยหลังก็ในเรือนที่ สิบสอง ของคุณนะคะ เอ่อระวัง Love Affair เยอะนิดนึงเนาะมีทั้งเดือนที่ห้าเดือนทั้งสิบสองด้วยเข้าใจว่าใครที่กลับมาช่วงนี้เช็คประวัตินิดนึงหรือว่าตัวคุณเองก็แล้วแต่นะอาจจะเป็นช่วงที่แบบเฮ้ยคนนี้เข้ามาคุยกับเราแล้ว แล้วเขาอาจจะไม่โสดจริงๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ศุกร์ถอยหลังเนี่ยสิ่งที่อยากจะเตือนก็สองเรื่องด้วยการความสวยการเงินอย่าทำอะไรใหม่เนาะทำอะไรเก่าๆให้ทำกลับไปลงทุนเก่ากลับไปดูโปรเจกต์เก่ากลับไปดูซิว่าฉันทำยังไงให้ฉันถึงสวยสมัยก่อนเนี้ยนะ หรือว่าความรักเก่าๆวนกลับมาเวลาที่คุณไปทำอะไรใหม่ๆเช่นจะทำสีผมใหม่เนี่ยบางทีสีเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็การเงินเนี่ยบางทีถ้าเป็นลงทุนใหม่ทำอะไรใหม่โปรเจกต์ใหม่เลยมันค่อนข้างจะช้านะคะก็เผื่อเวลาที่แจงคลิปลงคลิปนะต้องบอกว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยลงล่วงหน้ายาวนานตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนไหนเลยคือแจงลงเพื่อให้คุณอะวางแผนไว้นะ นึกออกไหมไม่ใช่แบบ จะลง <laughs> คือแจงเข้าใจมันมีคนที่ออกเดือนนี้ก็คือลงเดือนนี้อยู่แล้วแต่ว่าสำหรับแจงอะแจงคิดว่าเฮ้ยคนเราควรจะมีการวางแผนระยะยาวใช่ไหมสมมติว่าเอ่อเนี่ยคุณเดือนหน้าเนี่ยคุณจะไปทำสวยถ้าแจงจะเตือนเนี่ยอย่าเพิ่งไปทำรอก่อนนะคะให้ดาวแบบดาวศุกร์เดินนำหน้าก่อนถ้าจะทำเนี่ยรีบไปทำเสียตอนนี้ช่วงเมษายนนะถ้าพฤษภา พฤษภามิถุนาเนี่ยอย่าเพิ่งทำนะคะการเงินก็เช่นกันนะคะค่อนข้างจะ ช้าๆนิดนึงนะคะช่วงนี้นะก็ทำใจนิดนึงนะคะ อยากให้มองหาโอกาสจากปัญหาที่เกิดขึ้นจากสภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าคิดว่าเฮ้ยเรามีปัญหาแล้วเราจะจมจมจมกับปัญหาจริงๆคุณต้องรู้นะว่าจริงๆแล้วดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่ดีของคุณน่ะคุณเป็นหนึ่งในราศีที่โชคดีนะสำหรับปีนี้นะเอาจริงๆ พูดจริงอันนี้ซีเรียส ก็ โอเค แล้วเวลาที่ เขาเรียกว่าอะไร พูดอะไรก็สวยงามอะพูดอะไรก็มงลงอะไรเงี้ยก็ได้นะสรุปนะคะถ้าเป็นในส่วนของดวงดาวนะคะเดือนนี้เนี่ย ให้ คุยกับเพื่อนข้างๆเยอะๆเข้าสังคมได้สมมติว่ายังควอรันทีนอยู่คุณลองไปจอยคลับก็ได้ออนไลน์มีเยอะมากนะคะหาความรู้ใส่ตัวแนะนำมากๆเลยช่วงเวลานี้ที่ต้องปิดอยู่กับบ้านนะแล้วก็เรื่องความรักชัดมากๆนะคะมีโอกาสคนเก่าเนี่ยคุณจะเอาคนไหนล่ะ นึกดูอะมีโอกาสวนใครมีคนเก่าวนมากดหนึ่งกดสอง กดให้แจงเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์แจงมาหน่อยนะคะแล้วก็ เอ่อทำอะไรออนไลน์เนาะค้าขายออนไลน์ทำอะไรออนไลน์แนะนำมากๆอยากให้ทำมากๆนะคะ แล้วก็ความรัก ฮอตอะแต่จะฮอตยังไงขอให้คุณอะ เช็คประวัติคนเข้ามานิดนึงอะค่ะ อย่าแบบเฮ้ยฉันสวยแล้วคนเข้ามาไม่เลือกเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ช่วงนี้ต้องแบบ แต่แจงว่าน่าจะเป็นคุณเองอะที่บริหารเสน่ห์นะ พูดแล้วก็ขำนะ รักนะคะ ถ้าเหมือนพี่ที่มาดูนะ พี่ที่รักของแจงเข้ามาฟังนะ นี่ไม่ได้เมานะ เออ ไม่ได้ระบุชื่อนะ เพียงแต่ว่า <laughs> อาจจะเป็นลักษณะของการบริหารเสน่ห์นิดนึงนะคะ รวมไปถึงนักเรียนที่เข้ามาฟังนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นจังหวะบริหารเสน่ห์ก็ สายตัดนะคะ ตรงนี้ วันนี้ผมสวยไหมคะ <laughs> ไม่ชม ก็ เดี๋ยวนิดนึงนะว่าสุขภาพเมื่อกี้บอกเราเนาะไม่มีอะไรนะคะ เพียงแต่ถ้าคุณอยากเก็บกดอะบางทีคน ตัดอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวแจงขอ พูดนิดนึงนะคะ ก่อนอ่านไพ่เนี่ย คือช่วงนี้ค่ะ ช่วงหยุดเนี่ยสำหรับผู้ปกครองนะคะ ที่มีบุตรหลานนะคะ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงป สาม นะคะ แจงแนะนำเพจนะคะ Quick Math นะคะ เขานะคะจะให้บริการนะคะในเรื่องของการคิดเลขนะคะ คิดเลข คิดเลขให้ถูกต้องแล้วก็คำนวณให้มันรวดเร็วนะคะสำหรับน้องๆเด็กนักเรียนนะคะ เอาเวลาว่างมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเขาให้การเรียนฟรีนะคะ เอ่อ เป็นการทดลองเรียนฟรีนะคะ ในคอร์ส แรกๆนะ ลองไปติดต่อดูนะคะ แจงก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนถ้าเป็นแจงเองจะรู้สึกเออมันน่าสนใจมาก เลยมาอยากบอกต่อ เผื่อใครแบบเฮ้ยว่างมีบุตรหลานอยู่ จะเรียนที่ไหน จะอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ จะเรียนเมื่อไหร่ก็เรียนได้ ลองติดต่อไป แจงฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ อันนี้คือดีมีประโยชน์นะคะ เอ่อ แล้วก็ ใครที่สนใจในส่วนของภาษากายเพื่อ ธุรกิจนะคะ เอ่อ Body Language for Entrepreneur นะคะ แนะนำเพจของคุณสุดารัตน์ปัทุมนะคะ เป็นพี่ของคนสนิทของแจงเองนะคะ นี่เขาก็จะมาสอนการออกท่าทางต่างๆนะคะ สนใจติดต่อไปได้จ้ะ เดี๋ยวแจงฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกัน โอเค ในส่วนของ ชาวกรกฎนะคะ เดือนนี้ก็ คือตรงกลางเนี่ยได้ไพ่ ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ มีความไม่สบายใจอยู่เนืองๆเหมือนกันนะ มีความแบบเครียดปวดหัวหรือเปล่านะ หรือบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันทำไปเนี่ยมันมาถูกทางแล้วหรือเปล่า จริงๆจะบอกว่าเฮ้ยมันถูกทางแล้วนะ จริงๆมันดีนะ อยากให้ลองทำ อยากให้แบบเฮ้ยทำไปก่อน อย่าเพิ่งแบบ วุ่นวายใจ อย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมาก ที่ผ่านมาคุณก็มีโอกาสที่คุณจะแบบผิดหวังเสียใจกับอะไรบางอย่างมานะ รู้สึกว่าเฮ้ยทำแล้วมันไม่ได้ดังใจนะคะ อะไรที่มันพลาดหวังไปปล่อยไป อย่าไม่อยากให้ ไปจมอยู่กับปัญหาค่ะ อยากให้คุณอะมองโอกาสที่มันจะมีอยู่ณเวลานี้จะดีกว่านะคะ ตอนนี้นะใครที่จะทำอะไรออนไลน์ออกสื่อนะดีมากๆ การติดต่อประชาสัมพันธ์ โฆษณาออนไลน์ ทำเพจนะคะ ยูทูบเบอร์นะคะ บล็อกเกอร์ คือทำอยากให้ทำมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำนะ อันนี้จังอยากส่งต่อเนาะว่า มันเป็นถึงเวลาแล้วอะที่คุณควรจะต้องทำอะมีพื้นที่ของตัวเองไม่ใช่ไปตามเสพเรื่องคนอื่นอยู่เนี่ยนะคะ อยากให้ทำแล้วแปลงตรงนั้นเนี่ยมาเป็นรายได้ให้ได้นะคะ ช่วงเวลานี้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาซึ่งมันดีมากๆนะ Ace of Pentacles เกิดขึ้น โอกาสในครั้งนี้แบบเป็นเหมือนกับเงินหล่นลงมาเลยนะคะ จะลองเสี่ยงโชคดูก็ได้นะไพ่ใบนี้คือมันมีโอกาสอยู่นะคะ ตรงนี้ The Empress เกิดขึ้นมีการกำเนิดนะคะ ใครอยากมีบุตรตั้งครรภ์โอกาสค่อนข้างจะชัดเหมือนกันเนาะ แล้วก็ที่บอกไปว่า launch project ใหม่ๆเนี่ยทำได้นะคะ ลองดูนะคะ มีความคิดมีไอเดียใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่จริงๆมันจะพูดย้อนแย้งใช่ไหม ไอเดียใหม่ๆมีเข้ามาได้ ถ้าคุณจะทำจริงๆก็ยังสามารถเปิดตัวได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าความสำเร็จต่างๆมันอาจจะช้ากว่าปกตินะคะ เนื่องจากดาวถอยหลังเยอะมาก อยากให้ลองไปปัดฝุ่นเอาไอเดียเก่าๆมาทำใหม่แบบนี้น่าจะโอเคมากกว่านะ หกเหรียญเกิดขึ้นช่วงนี้ก็ทำบุญทำทานเยอะนิดนึงนะ มันน่าจะช่วยเหลือคุณได้ หรือว่าบางคนจะรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำไปช่วงนี้มันเหมือนงานการกุศลเลย ฉันรู้สึกว่าฉันทำไปแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ success ขนาดนั้นน่ะก็ได้เหมือนกันนะ เออแต่ใจเย็นๆนิดนึงทุกอย่างสิ่งมันกำลังจะพาคุณออกไปจากสถานการณ์ณตอนนี้นะแจ้งว่าคุณจะ เหมือนกับรู้สึกดีขึ้นปัญหาต่างๆมันมีแหละแต่ว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะคะใจเย็นๆระวังเรื่องการเงินนิดนึงเนาะมีเข้ามาจริงอะโอกาสเข้ามาจริงแต่ว่า มันเป็นภาวะหมุนเงินอยู่ค่อนข้างจะเยอะอะจังอยากให้ระมัดระวังในเรื่องการใช้เงินเยอะนิดนึงนะคะสามถ้วยเกิดขึ้นนะคะบอกไปแล้วว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบ เจอเพื่อนถึงถ้าควอรันทีนอยู่ออกไปไม่ได้ขอให้คุยประชุมสายโซเชียลมีเดีย FaceTime คุยกันนะคะไอเดียต่างๆเนี่ยจะมาจากเพื่อนนะคะในช่วงเวลานี้นะ The Tower เกิดขึ้นเนี่ยโอกาสการเปลี่ยนแปลงฉับพลันกระทันหันเกิดขึ้นได้นะคะเข้าใจว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมาไม่ถูกไม่ควรเนี่ยมันจะจบลงอย่างรวดเร็วนะคะตรงนี้นะ ลองดูนะทีนี้ถ้ามาถามในแต่ละเรื่องนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของ จังขอเปิดสำรับอีกหนึ่งอัน ถ้าเป็นเรื่องการงานนะคะจังมองว่า งานคุณน่ะ เป็นช่วง active อะต้องทำเยอะอะเป็นพิเศษนะคะแต่บางทีบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำงานเยอะแต่ฉันรู้สึกมันไม่ได้ผลประกอบการตามที่ตัวเองต้องการได้นะคะ ในจังหวะนี้ที่ฟูลมูนเกิดขึ้นในเรือนที่ห้าเรือนที่ห้าเนี่ยบางทีเกี่ยวข้องกับงานอดิเรกได้เช่นกันบางคนอาจจะแบบสรรสร้างงานอดิเรกต่างๆมากมายก็ได้ช่วงเวลานี้ ถามเรื่องการงาน Ace of Swords ก็มาออนไลน์นะ ถ้าไม่ใช่ออนไลน์ก็ต้องแบบทำอะไรต้องใช้คำพูดเยอะๆอะค่ะจะดีมากๆนะคะ แล้วก็การเงินนะคะ ทำอะไรกับครอบครัวเนาะต้องทำทำกับคนในครอบครัวหรืออาจจะเป็นการทำงานจากที่บ้านอสังหาที่ดินยังได้อยู่นะคะตอนนี้นะโอกาสเข้ามาแต่ขอให้คุณจัดสรรปันส่วนเยอะนิดนึงเนาะตรงนี้อืมแล้วก็สุขภาพนะคะคิดว่ายังไม่เป็นปัญหาอะไรนะถ้าจะให้ระวังก็ปวดหลังอะไรเงี้ยระวังนิดนึงแล้วกันนะคะทำงานเยอะนั่งเยอะอะไรเงี้ยเออแล้วก็เอ่อการเรียนนะคะการเรียนอะได้ไพ่เดทอะคือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะมันจะจบแล้วในช่วงเวลาเร็วๆนี้แหละค่ะใจเย็นๆนิดนึงนะคะสู้หน่อยทำได้อยู่แล้วนะคะถ้าเป็นในเรื่องความรักนะจริงๆ The Empress เกิดขึ้นเนี่ยบอกไปแล้วว่าเป็นไพ่ตั้งครรภ์ได้หรือคนที่เจอก็อาจจะเป็นราศีพฤษภก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ Tower เนี่ยก็จะเป็นราศีเมษก็ได้เหมือนกันนะคะลองดูคนธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะอาจได้เจอจากการทำบุญอาจได้เจอจากกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยแนะนำมาให้ก็ได้ถ้ามองบางคนเนี่ยในช่วงเวลานี้จังว่าราศีกรกฎอ่ะเป็นช่วงที่คุณอ่ะค่อนข้างจะเหมือนสับรางอ่ะก็ได้เหมือนกันที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณอกหักเสียใจมานะคะเอ่อตอนนี้เวลาที่เขากลับมาแล้วคุณจะระแวงว่าแบบจะยังไงกลับมาจะยังไงต่อไปทำนองนี้นะเอ่อธาตุลมออกไปแล้วนอกเมถุนตุลกุมนะคะบางคนค่อนข้างจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์อะแจ้งว่ายังไงคุยไปก่อนแล้วกันนะคะช่วงนี้เวลาที่ดาวถอยหลังอะไม่ได้อยากให้ตัดสินใจฟันธง confirm เวลาที่ดาวถอยหลังเนี่ยแล้วมันถอยหลังเยอะมากในเรือนคู่ยังไงคนเก่าของคุณเนี่ยโอกาสกลับมาชัดมากๆเลยนะคะอ่ะ leave it behind นะคะทิ้งเอาไว้เบื้องหลังนะอะไรที่มันเป็นปัญหาหนักใจนะคะมาถึงทางแยกนะคะฉันจะเอายังไงสับสนน่าจะตรงอยู่นะ The River of No Return นะคะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้ามาแบบเดิมเนี่ยฉันคงไม่กลับไปหาแล้วไหมทำนองนี้ก็เป็นไปได้นะแต่มันเป็น destiny พรหมลิขิตให้คุณต้องเจอแล้วนะ <laughs> พูดไปแล้วก็ขำ following your heart นะคะก็ทำตามที่ใจคุณอยากทำแล้วกันถ้าจะกลัวว่าเขาจะมาหลอกคุณไหมเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่เขามาหลอกคุณอาจจะเป็นคุณไปหลอกเขาก็ได้นะช่วงนี้นะเพราะว่าฮอตเหลือเกินนะแล้วเดี๋ยวดาวมันไปอยู่ในเรือนสิบสองเนี่ยมีโอกาสสูงมากการมีกิ๊กอะไม่ใครก็ใครอะต้องต้องสักคนอะที่มีแล้วคือคุณอะมีดาวเกิดขึ้นในเรือนที่ห้าเรือนที่สิบสองพร้อมๆกันแบบเนี้ยโอกาสแบบ ความซับซ้อนเกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะเยอะก็ลองดูค่ะทำตามหัวใจตัวเองค่ะรู้สึกว่าแบบฉันไม่อยากให้เขากลับมาแล้วแต่เดี๋ยวเขากลับมาก็ลองคุยดูไปแล้วกันมันยังไม่เสียหายช่วงที่ดาวถอยหลังแบบนี้อยากให้พิจารณาทำสวยๆทำหล่อๆไปอย่าเพิ่งแบบฟันธงฉันจะเอาคนนี้อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งถ้าคุณจริงจังมากอ่ะยังไม่ค่อยได้นะคะท่องเอาไว้อย่าเพิ่งแบบเฮ้ยฉันจะเอาคนนี้อย่าเพิ่งนะคะตรงนี้นะก็ลองดูอย่าเพิ่งใจร้อนค่ะลองทำตัวเป็นของขวัญทำตัวเป็นถ้วยรางวัลคนจะอยากได้ฉันต้องแบบทำคะแนนอย่าให้ฉันต้องแบบหงุดหงิดใจนะตรงนี้นะก็ลองดูค่ะขอบคุณทุกคนมากเอาฝากโปรโมชั่นนิดนึงนะคะช่วงนี้โควิดเนาะแจงมีโปรนะคะก็สามคำถามหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคาลดราคาเนาะแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแบบแชทหยิบไพ่นะคะตรงนี้เผื่อใครสนใจก็ถามมาได้นะจ๊ะแล้วก็สอนออนไลน์นะคะเผื่อใครที่อยากจะเอาไปประกอบอาชีพนะคะช่วงนี้ที่ใช้คำว่าเป็นสภาวะแบบนี้เนาะแจงแจงอ่ะเชื่อว่าคนที่ดูคลิปแจงบ่อยๆอ่ะอ่านไพ่ได้แล้วแหละคือจะมาเรียนก็ดีแต่จะไม่มาเรียนอ่ะก็ดูไลฟ์ดูวิดีโอแบบนี้ไปเรื่อยๆก็น่าจะพออ่านได้อยู่นะอยากจะแบบเฮ้ยอย่างน้อยก็มีช่องทางการสร้างรายได้อย่างเงี้ยนะคะลองดูนะคะยังไงก็ฝากด้วยเผื่อว่าสนใจติดต่อมาได้เหมือนกันค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ